สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 50 something นะคะ คุณมีความลับอะไรที่เก็บแอบแอบเอาไว้โดยที่ไม่มีใครรู้บ้างไหมคะ วันนี้ปักจะมาบอกว่า ความลับมันไม่มีในโลกหรอกนะคะ คุณอาจจะมีความคิดหรือความเชื่อลับๆบางอย่าง แล้วก็คิดว่าไม่มีใครรู้ แต่คุณรู้ไหมคะ ผลลัพธ์ของชีวิตคุณในปัจจุบันนะคะ มันเป็นกระจกสะท้อนถึงความเชื่อความคิดทัศนคติต่อชีวิตของคุณที่คุณมีเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้แป๊กไม่ได้มาพูดถึงเรื่องถูกหรือเรื่องผิดนะคะ แต่ให้ดูที่ผลลัพธ์ของตัวเราทุกคนนี้แหละค่ะ เพราะว่าผลลัพธ์มันไม่โกหกค่ะ ความคิดหรือความเชื่อที่พูดถึงนี้นะคะ มันจะอยู่ในลึกๆเลยค่ะ มันอยู่ในระดับของจิตใต้สำนึกเลย บางครั้งนะคะ เราอาจจะเถียงว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้เชื่อแบบนั้นสักหน่อย คือในจิตสำนึกของคุณนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้เชื่อแบบนั้น แต่ว่าลึกๆลงไปเนี่ย คุณอาจจะมีความเชื่อลับๆที่ซ่อนตัวอยู่ และสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ในชีวิตเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเชื่อว่าอะไร ถ้าเรายังไม่พอใจกับผลลัพธ์ในปัจจุบันนะคะ หน้าที่ของเราก็คือต้องเปลี่ยนความเชื่อที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ เราต้องเชื่อใหม่ค่ะ เราต้องเชื่อในแบบที่เราจะได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ เชื่อไปเรื่อยๆ ปลูกฝังไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเปลี่ยนความเชื่อแล้ว ก็ดูที่ผลลัพธ์ไงคะ ถ้าความเชื่อมันถูกเปลี่ยนแล้ว ผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เรามีความเชื่อว่าเราเป็นคนที่แบบนอนไม่พอ นอนไม่พออยู่ตลอดเวลา ต้องตื่นสาย ถึงจะนอนพอ ถ้าเกิดว่าตื่นเช้าเราจะเพลีย แต่ว่าเรามีเป้าหมายว่าเราจะอยากตื่นเช้าค่ะ เพราะว่าอยากมีเวลามากขึ้น อยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายมานั่งสมาธิมีเวลามากขึ้นกว่าปกติ ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้แบบไม่รกๆอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องเชื่อใหม่ค่ะ ว่าเราตื่นเช้าได้ และก็ลงมือทำให้สอดคล้อง อย่างเช่น พรุ่งนี้จะตื่นเช้ากว่าปกติ เราก็ต้องเข้านอนเร็วกว่าปกติถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนั้น คุณก็ยังประพฤติเหมือนเดิมก็คือเข้านอนดึก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณก็ไม่ตื่นค่ะ และความเชื่อนี้ก็จะเหนียวแน่นขึ้นไปอีกว่า ฉันก็ตื่นเช้าไม่ได้หรอก ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ คนเรานะคะ จะสร้างพรุ่งนี้จากความฝันที่เรามีในวันนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจว่าเราฝันวันนี้เนี่ยฝันแบบเป็นในทางที่ดี และก็ลงมือทำให้สอดคล้องกับฝันนั้นนะคะ ถ้าวันนี้เราฝันว่าเราอยากสุขภาพดี แข็งแรงไม่เจ็บป่วย สิ่งที่เราต้องลงมือทำคืออะไรคะ เราก็ต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะ ทานอาหารดี แล้วก็หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง ลองหยุดคิดพิจารณากับตัวเองจริงๆดูนะคะ ว่าเราอยากได้ผลลัพธ์อะไรกันแน่กับชีวิตนะคะ เราก็สร้างความเชื่อใหม่นั้น แล้วก็ลงมือทำให้สอดคล้อง และเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็จะต้องเปลี่ยนไปแน่นอน เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามความเชื่อและทัศนคติที่เรามีต่อตัวเองนี่แหละ อยากได้แบบไหน ก็เชื่อแบบนั้น ผลลัพธ์ไม่โกหกค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันแค่นี้นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะที่ 50 something สวัสดีค่ะ